พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมภาคพิชานอแปลนิติศาสตร์บัณฑิตทีมด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับพฤติกรรมการฆ่าที่ต้องรับโทษหนักโทษหนักในที่นี้คือ ทประหารชีวิตนะครับหน <1. S 1> ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดที่สืบสายโลหิตโดยตรง 2. ค่าเจ้าพนักง,งานซึ่งกระทําการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทําหรือได้กระทําตามหน้าที่ 3. ค่าโดยทรมานหรือทารุณหดร้าย 4. ่ ค่าผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานที่ได้ทําตามหน้าที่หรือค่าบุคคลที่กําลังจะช่วยเหลือหรือได้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน5ค่าเพื่อเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์หรือเพื่อปกปิดหรือหลีกเลี่ยงให้ตนผลความผิด 6. ค่าเพื่อเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการกระทําผิด7 ถโดยไตรยตรองคิดทบทวนวางแผนกล่องจะลงมือฆ่าเช่นจ้างวานฆ่าผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมกิมดอกเอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทิมทนายความสวัสดีครับ